ถ้องาอะไรนี่คือสิที่ประโยชน์ที่เธอจะได้รับต่อไปวนั้นก็ฝากในวันนี้ก็ต้องรบกวนท่านนักผู้ศรัานะครับอาจารย์ก็อีกท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์ของรูเองตั้งแต่มศวนะครับท่านอาจารย์ประจักษ์เด็แก้วเป็นอาจารย์เก่าตั้งแต่มศวอายุเท่หรายลระลูบ้างนะท่านนฮะนี่ครับท่านอาจารย์ สอนนายอยู่มศวนะครูไปเป็นลูกศิษย์ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวทำงานตอนเย็นวันละสิบห้าบาทท่านเป็นหัวหน้าปอห้องสมุดอาจารย์ประจักษ์อย่างเหมือนเดิมเลยนะครับบุคลิกเหมือนเดิมผมท่านจะจำง่ายนะสีขาวอายุเจ็ดสิบสามนะครับแล้วท่านนายกสองท่านไหนแปดสิบแล้วครับ 8ปดสิบปีนะครับนายนายกยุนคือเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยสิทโลกแข่งได้ไหมครับแข่งได้ไม่ได้ครับทุกคนไอ้ผมยจะผิดท่านไปเนี่ยได้แข่งแรงเดินป่วอย่างนี้นะครับดังนสิ่งนี้ท่านเป็นห่วงได้นั่งคุยแล้วนั่งเป็นห่วงกับการศึกษาประเทศไทยนะครับอีก3ปีข้างหน้าถ้าเราไม่เตรียมตัวเราจะอยู่ ิประเทศนี้แค่สิประเทศทนี้เรารู้ดูที่ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่โดยเฉพาะการศึกษานะนะครับในอาเซียน6กร้อยกว่าประเทศใน6 0กว่าประเทศเราอยู่ในอันดับที่อะไร6กสกว่านะครับของจีของเกาหลีนีอยู่อันดับ3แล้วนะของอาเซียนเราของเอเชียรลงนะสิงคโปร์ก็อันอดับ6อะไรนจะจากทิซาน ไม่ทราบประเมินการศึกษาของเราเนี่ยังไม่ทราบไปไหนเลยนะยังนิ่งเพราะฉะนั้นกูพวกอาจารย์นี่ก็จะถอยหลังไปแล้วจึงฝากความหวังไว้กับพวกเรานั่นแหละอนาคตข้างหน้าที่จะต้องมาแทนพวกเรามาแทนอากาย์ต่อไปนะครับก็เป็นกงใจหวังว่านี้ต้องเ้็มไะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงในการเสริมราเส้นให้เราต่อต่ขอบคุณทท่านนะครับสวัสดีครับ โคงมากนะคะในลำดับสอไปนะคะจะเป็นลำดับต่อไปนะคะจะเป็น BTR ให้ความรู้นะคะเริอมต้นให้นักเรียนทุกคนนะคะเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนค่ะ Next you will see the presentation video about ASEAN which will give you an introduction information about ASEAN is n e c e s s e r y j o y e d on the stage We first have to walk through these three doors. Each door will show us a different part of the road that will take us to the ice garden in a will grow and there will be more jobs and opportunities. Thing. Make friends with young people from other ASEAN countries and learn whatever ASEAN languages you can. เดียวกับอาเซียนถูกไหมคะมีการร่วมด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงชุดแรกของเรานะคะชื่อชูมาเอเชียเวยนะคะจากนักศึกษาชมรมศิลปัวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยปิสซิโร่ค่ะ Next will be an opening show in Asian way from the student of Arts and Culture Club of Pisa University so please give your big hand to our performers a someone เป็นการเสนาให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกต่างๆของอาเซียนนะคะโดวยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลายัยที่สุโลกได้แ,แก่ผู้ช่วยาศาสตราจารย์ดรดุลยพรส์ศุสมัยนาย,ยกสภามหาวิทยาลายัยทิ่สุโลกดอกอรองศักดิ์บุตรากรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและอาจารย์ประยท์พันธ์อาจารย์ประยุทา์ศรีษาภิบาล And the next thing will be a talk show giving you about information and knowledge about ASEAN member countries by our honorable guests, which are Assistant Professor Dr. Amir Kwantu University Council Office in Law University, Dr. Hong Pongrai, Vice President for Academic Affairs, and Adam Chang a lecturer of English for Communication Major. Please welcome all of them there. รองวิชาการย์ก่อนนะคะดรพุชกรหงกลายนะคะจะให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ First we will begin with three country which are Malaysia Singapore and the Philippines. w i l l be given by Dr. Puskar Hungrai. Please do sir. Good morning.